ครับผมสวัสดีครับ ยืนยันการอัดคลิปนะครับ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน หกเจ็ด นะครับ ตอนนี้เวลา หกโมงครึ่งนะครับ สิบแปดจุดสามศูนย์ น นะครับ ลูกบิด FENDER JAPAN รุ่นเก่ามากนะครับ แล้วก็ยังสภาพดีมาก รุ่นนี้หายากนะครับ มันจะอยู่ใน FENDER JAPAN รุ่นปีเก่าๆ แล้วก็แพงๆ หรือ Squier ปีเก่าๆ ที่มันแพงๆ นะครับ อยู่กับผมมาเฉพาะลูกบิดอันเนี้ยอยู่กับผมมาเกิน สิบห้า ปีนะครับ ลูกบิดทั้ง หก ตัวสภาพดีแล้วก็มันจะปั๊ม FENDER JAPAN เลยนะครับ ถ้าหลังๆมันจะใช้เป็นโกโตะหรือว่าปั๊มคำว่า Made in Japan เฉยๆนะครับ แต่อันนี้ปั๊ม FENDER JAPAN เลย แล้วด้านหลังก็จะปั๊ม Japan อีก ทุกตัวปั๊มแบบนี้หมดนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ว่าว่าแต่ละตัวปั๊มและสภาพเป็นอย่างไร ดูในคลิปวิดีโอเลยครับ เดี๋ยวผมจะเอามือถือตั้งตรงนี้นะครับอ่านะครับ ลูกบิดตัวที่หนึ่งนะครับ นี่ครับ ปั๊ม FENDER JAPAN นะครับ มีริ้วรอยบ้างไม่มากนะครับ ลูกบิดยังหมุนได้ดีนะครับตัวน็อตตรงนี้ก็ยังใช้งานได้ หัวอาจจะแบบว่าบานๆนิดนึงนะครับ ยังใช้งานได้ครับ บิดลื่น ถ้าอยากให้มันแน่นหน่อยก็เอาไขควงขันตรงนี้ให้มันแน่นอีกหน่อยนะครับ แต่ถ้าขันไม่ได้ก็บิดอย่างนี้ก็ได้ครับ ลูกบิด FENDER JAPAN นี้ใช้งานดีมาก แล้วมันปลอมไม่ได้ จะบอกว่าเอาอันนี้มาปิดหรือเปล่า แค่เอาฝานี้มาปิดหรือเปล่า ไม่ใช่ครับ ด้านหลังของทุกตัวจะปั๊ม Japan แบบนี้ด้วยเดี๋ยวพยายามจะเอากล้องให้เห็น โอเคครับ ปั๊ม Japan เป็นตัวนูนเลยนะครับ ตัว G น่าจะเป็นโกโตะ Japan นะครับ เราปั๊ม Japan ตัวนูนอย่างนี้เลยนะครับ ไอแหวนตาไก่นี่ใช้งานได้ดีไหมเดี๋ยวลองดูสิครับให้ดูลูกบิดนะครับ เวลาบิดนะครับ ให้ดูเรื่องที่หมุนนี่นะครับที่หมุนนะครับ เห็นไหมครับ หัวของอ่าเดี๋ยวอ่ากล้องมันจับภาพไม่ไม่ชัด ให้ดูตัวหัวหมุนนะครับอ่าตรงตรงรูเดือยนี่ครับอ่ารูเดือยหันหน้าไปทางนู้นแล้วนะครับ ใช้งานได้ดีครับรูหันหน้ากลับมาแล้วนะครับ มาดูตรงตาไก่ครับ ไม่มีน็อตให้นะครับน็อตตรงนี้ไม่มีนะ หาเอาน็อตทั่วไปใส่ได้เลย มีแหวน แหวนให้มีมีแหวนให้นะครับ ตัวแรกนะครับ แล้วก็มีเดือยผมเรียกผมขอเรียกแหวนตาไก่แล้วกันนะ ตัวที่หนึ่งครบนะครับ สภาพยอดเยี่ยมนะครับไปตัวที่สองครับ ผมจะวางไว้ตรงนี้นะครับ ตัวที่ใช้งานได้แล้ววางไว้ตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้เอามาดู อันนี้ใช้งานอ่าทีนี้ที่เช็คแล้วนะครับ ตัวที่สองครับ ดูแบบนี้ไปเลยครับ สภาพเห็นไหมครับ FENDER JAPAN ตัวชัดแจ๋ว สภาพมีริ้วรอยบ้างไม่มากครับอ๋อหัวน็อตนี่ยังสวยครับ ดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังก็ปั๊มเอาอีกแล้วครับ Japan เนี่ยครับ มันไม่รู้จะปลอมยังไงเลยนะครับ ตัว G ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ Japan นะครับ เอาละครับ มาดูการใช้งานกันครับ ดูบิดตัวที่สองให้ดูตรงหัวหมุนนี่นะครับ ว่ามันจะหันหน้าไหมเวลาเราบิดนะครับ เดี๋ยวผม เอากล้องออกนิดนึง โอเค เสียเวลานิดนึงครับ แต่ว่าชัวร์ทำแบบนี้ครับ ให้ลูกค้าสบายใจกว่าเยอะครับ แพงนิดนึงนะครับ มันหายาก ซื้อเก็บไว้ทำให้กีตาร์เรามีราคานะครับเห็นไหมครับหัวหมุนกลับไปแล้วหมุนกลับมาแล้วนะครับ ก็จะมี แหวน แหวนให้อันนึง น็อตตาไก่อันนึงอ่าแหวน แหวนคืออันนี้ครับอ่าผมเรียกอันนี้ว่าเป็นหัวสวมตาไก่แล้วกันนะ ไม่รู้ทำไมถึงเรียกอย่างนั้นก็ไม่รู้ นะครับ อันที่สองเยี่ยมครับต่อไปอันที่สามครับเห็นไหมครับอันตัวที่เช็คแล้วไว้ตรงนู้นนะครับ เสียเวลานิดนึงนะครับอยู่ด้วยกัน แล้วท่านจะสบายใจเวลาซื้อกับผม ตัวที่สามครับ FENDER JAPAN เขียนตัวหนังสือชัดเจนครับริ้วรอยบ้างตามกาลเวลา สวยงามครับ รูน็อตสวยงาม หัวน็อตสวยงามด้านหลังครับ ปั๊มตัว G ตัวใหญ่แล้วก็ Japan สวยงามครับ ทีนี้ดูการใช้งานของหน้าตรงหัวหมุนนี่นะครับผมจะหมุนลูกบิดนะ ดูซิว่ามันหมุนหน้าไปหันหน้าไปไหมหันหน้าไปแล้วนะครับ หันหน้ากลับมา ดูตรงเนี่ยดูตรงกลมๆเนี่ยครับสังเกตง่ายๆโอเค ดูแหวนที่ใช้งานได้ไหมใช้งานได้เยี่ยมครับ มีแหวนหนึ่งอัน แล้วก็มีตัวสวมนี่นะครับ ไม่เรียกตาไก่ละ นั่นนะครับหัวสวมนะครับมันจะสวมไม่สุดนะมันสวมแบบนี้นะครับเพราะว่ามันเผื่อเดือยตรง ตรงหน้าสัมผัสของของ หัวกีตาร์มันจะมีความสูงมันก็จะพอดีเองครับ ไม่จำเป็นต้องสวมลงไปสุดนะครับแหวนเนี่ย นะครับเพราะทำมาแบบออกแบบแบบนี้อยู่แล้วเผื่อความสูงของหัว นะครับตัวที่สี่ครับ เราก็ใส่เรียงตามไหนก็ได้นะครับแล้วแต่เราเลยแล้วก็ดูจากกีตาร์เราโอ้นี่สวยเลยครับ FENDER JAPAN คมกริบเลย ดูน็อตสวย หัวน็อตยังสวยอยู่ครับ มีปั๊มข้างหลังอีกไหมโอเคมีปั๊ม Japan ตัวนูนเลยนะครับ G ตัวใหญ่ก่อนแล้วก็ Japan เป็นรุ่น เก่าเลยครับหายากมากถ้าปั๊ม FENDER JAPAN เนี่ยส่วนใหญ่จะปั๊ม Made in Japan เฉยๆดูหัวตรงนี้นะครับว่ามันจะบิดลูกบิดแล้วมันจะหันหน้าไปไหมนะครับให้รูรูเนี่ยครับ หันหน้าไปแล้วนะครับ ใช้งานได้ดีนะครับหมุนลื่นด้วยฮะไม่ต้องไปขันอะไรมันอีกแล้วหมุนลื่นๆอย่างนี้แหละดีแล้ว หันหน้ากลับมาแล้วนะครับ อ่ะมาเช็คแหวนกันแน่น นะครับ ใช้งานได้ดีแหวนของมันเองนะครับถ้าไม่ใช่แหวนของมันใช้ไม่ได้นะครับ มันมีเกลียวเฉพาะแหวนของมันเองครับแล้วก็ตัวสวมของมันเองครับ ไปใช้ของจีนของอะไรไม่ได้นะครับ ยอดเยี่ยมครับ ตัวที่ห้าครับ โอ้นี่ก็สวยครับ ตัว FENDER JAPAN คมกริบเลย รูน็อตสวยงามนะครับ หัวลูกบิดสวยงามครับ นี่มันดูอย่างนี้มันถึงจะชัวร์ครับซื้อของมันต้องแบบมันต้องมีคำถามอะไรกันอีก ใช่ไหมครับ G แล้วก็มี Japan ยอดเยี่ยมครับ มันจะเสียเวลาสักเท่าไหร่ชี้เอาทำแค่นี้เองทำให้คนซื้อเถอะใช่ไหมครับ ให้ดูหมดตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะบิดลูกบิดนะครับว่ามันหันหน้าไปไหมนะครับหันไปแล้วนะ หันกลับมาแล้วนะครับ อ่ากลมๆหันกลับมาแล้วนะครับมาเช็ค อ่ายอดเยี่ยมครับ อันนี้แหวนนะครับ แหวนคู่ตัวของเขาเนี่ยมันจะเป็นแบบลักษณะแบบพิเศษไม่เหมือน หนาครับ มันไม่เหมือนแหวนกับกระป๋องกระป๋องอย่างนั้นนะครับ เกลียวสวมเฉพาะของเขาครับ โครเมียมมันอยู่มาได้ยังไงนะตั้งแต่กี่ปีมาแล้วนี่ผมไม่ได้เช็ดเลยนะ เอาบัสโซขัดหรือเอาอะไรขัดเนี่ยโหเงาตายเลยเนี่ย ตัวสุดท้ายครับ ตัวสุดท้ายนะครับ เป็นตัว FENDER JAPAN คมกริบเลยครับ สวยครับ หัวน็อตก็ยังสวยครับ อ่าปั๊มนะครับ ตัว G ใหญ่แล้วก็ Japan นะครับ นูนขึ้นมาเลยนะครับ นูนเลยนะครับ อ่าแล้วครับมาลองใช้ลูกบิดกันดูเดี๋ยว ดูหน้าตรงนี้ครับกลมๆนี้ให้มันหันหน้าไปฝั่งนู้นไหมเวลาบิดลูกบิด โอเค เริ่มหันหน้าไปแล้วนะครับ โอเค หันหน้ากลับมาแล้วนะครับ รูกลมๆเนี่ยเห็นไหมครับ ใช้งานได้ยอดเยี่ยมครับ ทีนี้มาดูเกลียว โอ้ สบายมากครับ สมบูรณ์แบบครับ ได้ไปก็เอาไปใช้งานได้เลย มันเท่ด้วยครับ เอาไปแต่งกีตาร์เก่าๆก็ได้ หรือใครมี FENDER JAPAN ปีเก่า หรือ Squier Japan ปีเก่าๆ เดี๋ยวนี้ราคาทะลุ สามสี่ หมื่นแล้วนะครับ กีตาร์พวกนี้ แล้วถ้าเราได้ลูกบิดเดิมๆแบบนี้ไปนะครับ มันจะยิ่งราคาสูงมาก ส่วนใหญ่ลูกบิดพวกนี้มันมันหายบ้าง โดนเอาถอดขายบ้าง มันเลยไม่เดิมนะครับ ซื้อเก็บไว้หรือซื้อเอาไว้ใช้โมกีตาร์เองก็ยังคุ้มนะครับ อาจจะแพงนิดนึงผมจะอาจจะขายพันกว่าบาทเพราะผมซื้อมาแพงนะครับ เดี๋ยวบางคนจะหาว่าเอาทำไมแพงเท่า Fender ยู เอส เลย Fender ยู เอส ของใหม่มือหนึ่งยังมีขายนะครับ ลูกบิด Fender Japan อย่างนี้ไม่มีขายแล้วนะครับ มันไม่มีอีกแล้วนะครับ หาซื้อไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวชมราคาในโพสต์เลยนะครับ ขอบพระคุณจากใจครับ ขอบพระคุณมากครับ